สวัสดีครับ ท่านสมาชิก
กริกกรี
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้เจริญผู้มากด้วยปัญญาวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งครับกับรายการลิสต์เรื่อยเปื่อยกันใน EP ที่ 78 กันแล้วนะครับ วันนี้ผมพ่อใหญ่โอ รับหน้าที่ดำเนินรายการแล้วก็มาพร้อมกับ deck สฟิงซ์บวกกับเอ็กโซเดียนะครับ แต่นี่ก็ไม่ใช่เอ็กโซเดียร่างที่แบบว่าอัญเชิญออกมาแล้วชนะเลย มันเป็นเอ็กโซเดียลูกเมียน้อยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดู deck list กันเลยว่ามีเชียอะไรกันบ้าง นี่ก็เป็น deck list คร่าวๆของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะจัดตามก็ตามนี้เลยนะครับ เราก็มาดูกันในส่วนของ Extra Deck กันก่อนนะครับ ว่ามีเชียอะไรกันบ้าง แค่ก่อก้อน Anti Luminescent Knight ใส่มา1ใบ DDD Markman King Tail Volo Founder The Dross Dragon Number 68 Snapon The Sky Prison DY Arsenal Double A สุด Sky Thunder DDD Devicer King Deus Machinex Nightmare Cerberus Nightmare Phoenix น้อง IP Mascarena Geonator Transverser Nightmare Unicorn Raten The Heavenly General Mekk-Knight Crusadia Abramek Apollosa Bow of Goddess Access Code Talker พ่อทุกสถาบัน ใส่มา1ใบ มอนใน Extra Deck ไม่รู้เอฟเฟกก็ไม่เป็นไรครับ ส่วนมากก็เป็นของสามัญประจำบ้าน แล้วก็บางทีก็ไม่ค่อยได้ใช้ด้วย ต่อไปครับก็จะเป็นในส่วนของ main deck เราก็มาดูกันที่กับดักกันก่อน Audio of Traveler ใบนี้ก็มีเอฟเฟกช่วยในการกันการโจมตีครับ เมื่ออีกฝ่ายสั่งตี เราสามารถสุ่มเลือกการ์ดหนึ่งใบจากมือ แล้วก็ให้อีกฝ่ายทายว่าเป็น monster เวทหรือกับดัก ถ้าเกิดว่าเขาทายผิดนำการ์ดใบนั้นกลับขึ้นมือ The Huge Revolution is over ใบนี้ก็เอามากัน Harpie Lightning Storm ไลเกคิ DBE นะครับ เป็นการ์ดกับดักเคาน์เตอร์ ใส่มา3ใบ แล้วก็มี Destructive Daruma Karma Cannon เปลี่ยน monster ใน field เท่าที่จะทำได้ให้เป็นสภาพเซตคว่ำหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าผู้เล่นทั้งสองฝ่ายมี monster ที่ยืนหัวโดอยู่ ส่งการ์ดเหล่านั้นที่เขาควบคุมลงสู่สุสานไป Infinite Impermanence ใส่มา2ใบ แล้วก็ของฟรีครับใบนี้ Back to the Front เลือก monster หนึ่งตัวจากสุสาน special การ์ดนั้นออกมาในสภาพตั้งป้องกัน Counterpulse Zone turn ละหนึ่งครั้ง ถ้าเกิดว่า monster ที่เราควบคุมกำลังจะตายจาก battle เราสามารถส่ง monster เผ่าหินผาจาก deck ลงสู่สุสานแทนได้ แล้วก็การ์ดเวท search สารพัดนึก Small World ใบนี้ก็ติดใจจาก EP ที่แล้วนะครับ โชว์ monster หนึ่งตัวในมือ หลังจากนั้นโชว์การ์ดหนึ่งใบที่มีอย่างใดอย่างหนึ่งเหมือนกันกับการ์ดที่เราโชว์ และหลังจากนั้นเราจะได้ search การ์ดอีกหนึ่งใบขึ้นมือที่มีอย่างใดอย่างหนึ่งเหมือนกันกับการ์ดที่เราโชว์ไปเมื่อกี้ แล้วก็ S Monster ใน deck ของเรา Pharaonic Guardian Sphinx เอฟเฟกก็คือ turn ละครั้งสามารถเปลี่ยนใบนี้เป็นเซตคว่ำได้ turn ละครั้งเมื่อการ์ดใบนี้ flip summon สับการ์ด monster ทุกใบที่อีกฝ่ายควบคุมกลับเข้าไปใน deck และก็เอฟเฟกสุดท้ายครับเมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายจากการ์ดอีกฝ่ายเราสามารถ special monster เวล 5 ที่เป็นเผ่าหินผาจาก deck ในสภาพเซตคว่ำได้ แล้วก็สุดหล่อเท่อีกใบใน deck ของเรานะครับ Exos Master of Guard การ์ดใบนี้ไม่สามารถ normal หรือเซตได้ ใบนี้ต้องอัญเชิญออกมาแบบพิเศษด้วยการสังเวย monster สฟิงค์หนึ่งใบเท่านั้น ทุกครั้งที่ monster ธาตุดินถูก flip ออกมา ในขณะที่การ์ดใบนี้ยังอยู่ในสนาม เราจะสามารถยิง life point อีกฝ่ายได้ 1,000 point แล้วก็ใบต่อไปครับ PO Sphinx เอฟเฟกก็ช่วยในการยิงมืออีกฝ่ายนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะคุ้มหรือเปล่า เมื่อ monster ถูกนำกลับจาก field ขึ้นมือ ผู้เล่นที่เอาการ์ดขึ้นมือนั้น จะต้องส่งการ์ดหนึ่งใบจากมือลงสุสานแล้วก็เฮราโคสฟิงส์ผู้เล่นอีกฝ่ายไม่สามารถเลือกการ์ดที่เซตคว่ำเป็นเป้าตีได้ แล้วก็ Guardian Sphinx กับ turn ละครั้ง สามารถเปลี่ยนการ์ดใบนี้เป็นเซตคว่ำได้ และเมื่อการ์ดใบนี้ flip ออกมา ส่งการ์ด monster อีกฝ่ายที่เขาควบคุมทุกใบกลับขึ้นมือ แล้วก็มี t e c k l Crusader เอฟเฟกก็คือถ้าเกิดว่าตกลงสุสานไปสามารถใช้เอฟเฟกอย่างใดอย่างหนึ่งได้ 1. เลือก monster ที่อีกฝ่ายควบคุม เปลี่ยนเป็นสภาพเซตคว่ำ 2. เลือกการ์ดเวทหรือกับดักที่อีกฝ่ายควบคุม ส่งการ์ดใบนั้นขึ้นมือ และอีกฝ่ายก็จะไม่สามารถใช้การ์ดที่มีชื่อเดียวกับการ์ดใบนั้นได้ แล้วก็มีเสาหินครับเอฟเฟกของเสาหินก็คือผู้เล่นทั้งสองฝ่าย special มอนไม่ได้นอกจากธาตุดิน แล้วก็ผู้พิทักษ์แห่งเสาหิน turn ละครั้งเราสามารถเปลี่ยนการ์ดใบนี้เป็นเซตคว่ำได้ และเมื่อการ์ดใบนี้ flip ออกมา ส่ง monster อีกฝ่ายที่อยู่ในสนามกลับขึ้นมือใบโดกิโดกิใบนี้ก็เป็น key card ใน deck ของเรานะครับ ช่วยในการ special monster 1ตัวจาก deck ที่เป็นเผ่าหินผา โดยการทิ้ง monster 1ตัวที่มีเลเวลแล้วก็ธาตุเหมือนกัน แล้วก็ปิดท้ายด้วยอโรมาจาใบนี้ก็เอามาเชื่อมให้กับไอ้เจ้า Small World นะครับ เพื่อที่จะ search เป็นโดกิโดกิ หลังจากนี้จะเป็นการ duel 5ตาติดครับ แพ้คือแพ้ชนะคือชนะถ้าพร้อมแล้วก็ไป duel กันเลย มาครับกับเกมที่หนึ่งของเราเกมนี้ก็ได้เริ่มก่อนอีกฝ่ายนะครับ เราก็ทำการเรียกออกมาเป็นเสาหินนะครับ ไม่ทำการเรียกเป็นโดกิโดกิเพราะว่าต้องการ play safe ไว้ก่อนพ่อสอนไว้ พอเข้า turn อีกฝ่ายเขาก็เซตการ์ดหนึ่งใบครับ แล้วก็เปิดด้วย Magician Soul ครับเซตการ์ดหนึ่งใบ turn end แล้วก็เข้าสู่ turn ของเราครับจั่วไพ่ได้เป็น Ordeal of Traveler ครับทำการเซตหนึ่งใบครับเปิดด้วยโดกิโดกิครับจังหวะนี้แล้วก็special ออกมาเป็น S Monster ประจำ deck ครับตีด้วย Pharaonic Guardian ครับจังหวะนี้แต่อีกฝ่ายเขาก็มี Reverse Card นะครับเป็น Morphing Jar ทำการทิ้งการ์ดบนมือทุกใบครับแล้วก็จั่วขึ้นมา 5 ใบครับแล้วเราก็ย้ำตีอีกฝ่ายกันต่อไปเข้าสู่ main phase 2ครับแปะเป็นเวท field คาตาเบลโซนแล้วก็เปิดด้วย Small World ครับเชื่อมไปที่ Exxod สุดหล่อเท่ของเราตอนนี้ก็ยังไม่เรียกนะครับใช้เอฟเฟกของไอ้เจ้า Pharaonic Guardian ก่อน แล้วก็เซตการ์ดหนึ่งใบครับเป็น Back to the Front จบ turn แล้วก็เข้าสู่ turn อีกฝ่ายครับ อ้าวเฮ้ย อ้าว ไอเราก็ล็อก monster ธาตุดินไว้แต่เขาก็มีเฟนเลียครับกูเพิ่งรู้ว่าเฟนเลียเป็นธาตุดินไอ้เหี้ยแล้วเขาก็ตีมาด้วยเฟนเลียครับเราก็เปิดด้วย Ordeal of a Traveler ทำการโชว์การ์ดหนึ่งใบครับให้อีกฝ่ายทาย แล้วอีกฝ่ายก็ขึ้นเป็น chain ที่ 2 ครับเป็น Metal Reflex Slime ทำการเซตหนึ่งใบ แล้วก็โชว์เป็น Exxod ไปครับอีกฝ่ายทายว่าเป็นการ์ดกับดักครับ แต่ผลของเอฟเฟกก็ยังเกิดขึ้นอยู่เหมือนเดิม เรียกเป็น Metal Reflex Slime ครับแล้วก็ขึ้นเป็น Egyptian God Slime ออกมายืนยิ้มครับ 3,000 เน้นๆ แล้วก็ตามด้วยใช้เอฟเฟกของ Magician Soul ครับ ทำการ special ออกมาเป็น Black Magician ครับ oh my god อาเทม อาเทมหลานรัก โอ้ไม่ใช่อาเทมไม่ใช่โมโต้หลานรักมามามาปู่จะให้ของขวัญ <laughs> ปู่เปิดเป็นนิบิโร the Primal Being อย่าเพิ่งใช้ทีมไอออสลูกไม่ได้ไม่ได้ ปู่กลัว negate แล้วก็ special เป็นโทเค็นให้อีกฝ่ายครับ แล้วก็ในช่วงของ draw phase เราก็เปิดด้วย Back to the Front ครับทำการชุบการ์ดหนึ่งใบ เราเลือกเป็นสฟิงซ์แล้วก็สังเวยสฟิงซ์ครับเรียกออกมาเป็น Exxod ใช้เอฟเฟกของ Exxod ครับ block chain ให้กับ Pharaonic Guardian ด้วยเอฟเฟกของ Pharaonic Guardian ครับจะได้ส่งการ์ดอีกฝ่ายทุกใบขึ้นมือ แล้วก็เราจะได้ยิงอีกฝ่าย 1,000 แบบฟรีๆด้วยเอฟเฟกของ Exxod แล้วทีนี้ก็ตีด้วย Nibiru the Primal Being ครับปรากฏว่าโดนเป็น Magic Cylinder oh my god ไม่เป็นไรครับ 3,000 point ถือว่าจิบจิบแล้วก็ตีด้วย Pharaonic Guardian main phase 2ก็เปลี่ยนสฟิงซ์เป็นสภาพหมอบ แล้วก็เข้าสู่ turn ของอีกฝ่ายครับ เขาก็เรียกออกมาเป็นเฟนเรียครับ ตีโดยเฟนเรียครับ เราก็ไม่ทำการขัดแต่อย่างใดไอเราก็นึกว่าเอฟเฟกของสฟิงเรามันจะเด้งเหมือนกับไอพวกการ์ดประเภท flip เว้ยแต่ปรากฏว่าแม่งไม่ได้ช่วยอะไรเลย ขึ้นเป็น Xyz ครับเพื่อความ play safe เรียกออกมาเป็น number 68 ถ้าเกิดว่ากูยังเล่นใบเมื่อกี้ต่อนี่คือกูน่าจะเจ๊งแน่นอน แล้วก็ตีด้วย Prison ครับ Sky Prison แล้วก็จบ turn ครับตีขนาบอีกฝ่ายกันไปก่อนใบนี้ก็ ช่วยในการห้ามอีกฝ่ายนะครับ ไม่ให้ special monster ออกมาจากสุสานเขาก็เปิดด้วยไอ้เจ้า Soul Servant ครับ แล้วก็ใช้เอฟเฟกของ Soul Servant จั่วการ์ดหนึ่งใบ ปรากฏว่าได้เป็นมาฮาโดครับ เรียกออกมาเป็นมาฮาโด เมื่อการ์ดใบนี้ตีกับ monster ที่มีธาตุเป็นธาตุมืดมันก็จะปั๊มพลังตัวเองได้ครับ แต่ก็โดนขัดด้วย Ordeal of a Traveler เราก็เลยรอดตายกันไปครับ เข้าสู่ turn ที่ 9 ครับ อีกฝ่ายก็กดยอมแพ้กันไป นี่มันโคตรโหดโคตรเอาไอ้เฮียไม่ได้กดยอมแพ้นี่หว่าไอ้เฮียเน็ตหลุด มาต่อเกม 2 กันครับ เกมนี้มือเราก็ค่อนข้างที่จะเหี้ยมโหดกันเลยทีเดียวนะครับ มี Small World 3 ใบในมือ แล้วก็ normal เป็นเสาหินเหมือนเดิมครับ เพื่อที่จะล็อกให้อีกฝ่ายไม่สามารถ special monster ธาตุอื่นได้ ปรากฏว่าเขาก็มี monster ธาตุดินไว้ใช้นะครับ เรียกเป็นอิกนิสเตอร์แล้วก็ตีมาด้วย Firewall Defender ครับ แล้วเขาก็จบ turn กันไปเลย เข้าสู่ turn ของเราครับเป็น turn ที่ 3 มีอโรมาจาครับเซตเป็นอโรมาจา และในช่วง end phase ก็เปิดเป็น Cynet Backdoor ครับ search การ์ดหนึ่งใบขึ้นมือจบ turn ครับ turn ที่ 4 ของอีกฝ่ายครับ ปรากฏว่าไอ้ Firewall Defender ก็กลับมาเหมือนเดิมครับ เรียกออกมาก็เป็น Firewall Phantom ครับ ใช้เอฟเฟกของ Cyber Witch ทำการชุบ1ใบ แล้วก็ขึ้นเป็น Transcode Talker ครับ search 1ใบขึ้นมือครับจังหวะนี้แล้วยังไงต่อครับพี่ใช้เอฟเฟกของ Transcode Talker ครับชุบเป็น Cyber Witch ครับแล้วก็ทำการขึ้นลิงก์ต่อไป เป็น Access Code Talker พ่อทุกสถาบัน ใช้เอฟเฟกของอะไรก็ไม่รู้ครับ หยิบขึ้นมือแล้วก็ขึ้นลิงก์กันอย่างเมามันครับ ขึ้นเป็น Decode Talker ฮิโซแล้วก็ใช้เอฟเฟกของ Access Code Talker พ่อทุกสถาบันครับทำการทำลายการ์ดหนึ่งใบของเรา แล้วก็เข้าสู่ Battle Phase ครับตีด้วย Access Code Talker แล้วก็ปิดฉากด้วย Decode Talker ฮิโซไอ้แต่ครับเกม 2 แล้วก็เป็นเกมที่ 3 ของเรานะครับ โอ้โห รอบนี้ มือมึงนี่หนักกว่าเดิมอีกทำการเซตการ์ด2ใบครับ เป็นอโรมาจากกับ The Huge Revolution is Over เข้าสู่ turn อีกฝ่ายเรียกเป็นสแกคอริชาร์ดครับ ขึ้นเป็นลิงครับไลฮาร์ดแล้วก็ search 1ใบเป็น Primal Planet แล้วก็ใช้เอฟเฟกของ Primitive ครับ search 1ใบใช้เอฟเฟกของสแกคออะไรวอลเขาก็รำตาม step ครับ ขึ้นเป็นลิงครับสแกครอไตฮาร์ดแล้วก็เปิดด้วยสแกครอดีแฟงกิ้งครับทำการ special monster ออกมาในโซนครับ แล้วก็ตีด้วยไตรฮาร์ดครับ ปรากฏว่าอโรมาจาเราก็ยังไม่ตายแต่อย่างใดครับ เข้าสู่ turn ของเราได้ life point เพิ่ม 500 ครับ สดชื่นจากเอฟเฟกของอโรมาจา เรียกเป็นครีโอสฟิงครับ แล้วหลังจากนั้นก็สังเวยครีโอสฟิงเรียกเป็น Exxod Master of Guard เซตการ์ด1ใบ turn end ทีนี้ก็เป็น turn ของอีกฝ่ายนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าชะตากรรมกูจะ เป็นยังไงใน turn นี้ ดูจากทรงแล้วเราก็ไม่น่าจะรอดนะครับ เรามีดีแค่พลังป้องกันนะครับเอ็กโซเดียกูแต่ก็เรียกออกมาง่ายพอสมควรอยู่นะครับ สังเวยแค่ monster สฟิงโง่ๆหนึ่งตัวก็ได้พลัง 3,500 มาแล้ว ในขณะที่อีกฝ่ายเขาลำตั้งนานครับกว่าจะได้พลัง 4,000 กว่า เราก็ negate effect อีกฝ่ายครับ ด้วย Forbidden Droplet กันไป เพื่อที่จะยื้อชีวิตไว้ใน turn นี้ เข้าสู่ turn ของเราครับจั่วได้เป็น Pharaonic Guardian ครับไม่ได้ช่วยเชียร์อะไรเลย แล้วก็จบ turn กันไปครับ turn นี้ก็เตรียมตัวแตกครับ เข้าสู่ battle phase ครับอีกฝ่ายตีมาด้วยไตรฮาร์ดครับแล้วก็ตีมาด้วยไตรฮาร์ดอีกรอบหนึ่งแต่กูก็ยังไม่ตายแต่เขาก็ตีได้อีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็ตายกันไป และแล้วก็เดินทางกันมาถึงเกมที่ 4 กันแล้วนะครับ เกมนี้เราก็ได้เริ่มก่อนอีกฝ่าย และในมือเราก็มีเสาหินครับทำการเรียกเป็นเสาหิน เปิดด้วยคาตาบอลโซนครับแล้วก็เซตการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็เข้าสู่ turn อีกฝ่ายครับเขาเปิดด้วยเมจิเทียนโซครับแต่ก็ special ออกมาไม่ได้แต่อย่างใดครับแล้วเขาก็ใช้เอฟเฟกของโซเซอร์แวนครับทำการเรียงการ์ดไว้ top deck ทีนี้ก็เข้าสู่ turn ของเราครับเอ้ยเจอกันอีกแล้วนะหลานรักมา ปู่ขอล่อสัก1,000 point หน่อยตีครับด้วยเสาหิน แล้วก็จบ turn ครับ เป็น turn ที่ 4 ของอีกฝ่ายครับเขาก็เซตการ์ด1ใบจบ turn เข้าสู่ turn ของเราครับ นี่ก็เป็น turn ที่ 5 แล้วก็เปิดด้วย Small World ครับจังหวะนี้เขาก็เปิดสวนด้วย Eternal Soul ครับไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรโอ้ search ขึ้นมือเป็น Black Magic Attack ครับ แล้วก็ยังไม่ต้องกังวลไปนะครับเรามี The Huge Revolution is over อยู่ แล้วก็เรียกเป็นโดกิโดกิครับ ทิ้งเป็น Exxod เพื่อเรียกเป็นฟาโดนิกการเดียนสฟิงตีด้วยสฟิงครับ แล้วก็ตีด้วยโดกิโดกิครับตีด้วยเสาหินครับ แล้วก็ในช่วง main phase 2ก็เปลี่ยนสภาพการเดียนสฟิงเป็นเซตความจบ turn เข้าสู่ turn อีกฝั่งเขาก็เรียกออกมาเป็นอัลบาสครับส่งอัลบาสมาตีโดกิโดกิเราก็ทำการป้องกันด้วยคาร์บาโซนครับทำการโมการ์ด1ใบแทน แล้วก็เป็น turn ที่ 7 ครับ มี Ordeal the Traveler ครับ แล้วก็เปิดด้วยสฟิงกันก่อนครับ ส่งเอาบาดขึ้นมือแล้วก็ตีด้วย monster ที่เรามีอยู่ แล้วก็ step เดิมครับ main phase 2ก็เปลี่ยนเป็นเซตคว่ำอีกฝ่ายก็ใช้เป็น Eternal Soul ครับทำการ search ของเสริม Black Magician ต่างๆขึ้นมือครับ แต่ก็ยังเรียก Black Magician ออกมาไม่ได้ พอเป็น turn ที่ 8 ก็ Normal เป็น Magician Rod ครับ แล้วก็ search 1ใบขึ้นมือได้เป็น Black Magic Circle ครับ แล้วก็เปิดด้วย Black Magic Circle แล้วก็เป็น Battle Phase ครับ แล้วก็เปิดด้วย Audio Traveler ครับทายซิอะไรเอ่ย อ้าวแม่งทายถูกด้วย แต่ไม่เป็นไรครับ เราก็ยังมีเอฟเฟกของ Catapult Zone ไว้ป้องกันอยู่ แล้วก็เป็น turn ที่ 9 ของเราครับทำการเปิด Reverse Card ครับ เป็นสฟิงค์ส่ง monster กลับเข้าไปใน deck ครับ แล้วก็ตีด้วย Guardian Sphinx ครับ ถึงเราจะไม่ชนะ deck อะไรเลย แต่ก็ยังมี deck Black Magician มารอให้เราตบอยู่ เดินทางกันมาถึงเกมที่ 5 กันแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่กด sub ก็กดได้เลยเด้อเกมนี้ก็ได้เริ่มทีหลังอีกฝ่ายนะครับ รอบนี้ก็โอ้โห เสาหินก็ยังขึ้นมือเราเหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้ทำไม อีกฝ่ายเล่นเป็น deck ปลาหางนกยุงนะครับทำการสเปรย์เพื่อนปลาปลาทั้งหลายของเขา แล้วก็มีการผสมน้ำสไปร์เข้าไปใน deck ครับ ขึ้นเป็นสไปร์เอลครับ ใช้เอฟเฟกเอลชุบ1ใบครับ เป็นกิสกิอบิทใช้เอฟเฟกกิสกิอบิทครับ search 1ใบขึ้นมือ แล้วก็ทำการสเปรย์เจ็ตครับ ใช้เอฟเฟกเจ็ต search starter ตามด้วยใช้เป็นกิสกิวิชั่นครับ search เป็นอีกิสกิเนฟโรนัสตามด้วยสไปร์ starter ครับ เราก็ไม่รอช้าครับ ขึ้นเป็น chain ที่ 2 ครับ ด้วยนิบิรุ The Primal Being ทำการสเปรย์ออกมาครับ แล้วก็แจกโทเค็นให้เขาพลัง 2,200 แล้วอีกฝ่ายก็ไม่มีอะไรเล่นต่อแล้วครับ จบ turn เข้าสู่ turn ของเรา เรียกออกมาเป็นโดกิโดกิครับ เพื่อที่จะรอ special การ์ดจาก deck แต่ก็โดนขัดด้วยสไปร์สแมชเชอร์กันก่อนครับ แล้วก็ตีด้วยนิบิรุ The Primal Being กันไปครับ แล้วก็จบ turn เข้าสู่ turn ที่ 3 อีกฝ่ายเปิดด้วยกิสกิชาโดครับ อะไรวะ search เวท1ใบขึ้นมือ แล้วก็เอ้าไอ้เหี้ย ทำการสังเวย monster ของเราออกไปครับ เรียกเป็นน้องปลาหางนกยุงออกมา แล้วก็เสีย life point ไป 3,000 ครับ ยังไงต่อครับพี่ชบ1ใบครับเป็นกิชกิอบิสแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์อบิสครับ search 1ใบ มึงยังไงวะเนี่ยทำไมมันดูน่าเล่นอย่างวะ deck นี้ แล้วเขาก็ใช้เป็นกิชกิอบิสครับทำการ search หนึ่งใบ แล้วก็ใช้เอฟเฟกของกิชกิวิชั่น search อีกหนึ่งใบเหมือนกัน แล้วก็2บวก2ครับเท่ากับลิงก์2เป็นสไปร์เอล โอ้โห ดูทรงแล้วกูน่าจะตายตั้งแต่ turn นี้แล้วแหละ เรียกออกมาเป็นสไปร์บูครับ มันก็ลำกันต่อไปครับ เรียกเป็นแครอทครับ แล้วก็หยิบขึ้นมือหนึ่งใบครับ เป็นกิชกิอความิเลอร์อ้าวสังเวยเป็นน้องปลาหางนกยุงนะครับ เพื่อที่จะเรียกปลาหางนกยุงมาอีกใบ เยโด โอเค กูคงแพ้แล้วแหละเกมนี้ เปิดด้วย Audil Traveler ครับ อีกฝ่ายก็ไม่ขัดแต่อย่างใด แล้วก็ใช้เอฟเฟกของ Audil Traveler ก็โดนขัดด้วยน้องแครอทครับ ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับ เลือกที่จะสังเวย monster link ครับ เพื่อทำลายการ์ดกับดักต่อเนื่อง เราก็โดนยำตีนกันไปครับ จบด้วยสไปร์แครอท จบแล้วครับกับ deck สฟิงซ์เอ็กโซดของเราถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไปจะเป็น deck อะไรก็มาโหวตกันได้นะครับใน community ของเราสำหรับวันนี้ผมพยโอขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ deck สฟิงซ์เอ็กโซเดีย2เต็ม 5